ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ องค์การนาซ่าหรือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ เป็นหน่วยงานส่วนราชการ รับผิดชอบในโครงการอวกาศของสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2501 องค์การนาซ่าได้ประกาศภารกิจหลักคือการบุกเบิกอนาคตแห่งการสำรวจอวกาศ และการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ และงานวิจัยทางการบินและอวกาศ และได้ค้นพบเรื่องราวมากมายในอวกาศ ที่ได้ปรากฏให้ชาวโลกได้รับรู้ แต่ก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่นาซาไม่ได้บอกคุณ และวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาเพื่อนๆมาพบกับ 5 ความลับสุดยอดของ NASA ที่ไม่ได้บอกคุณ ก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ 1. โครงการลับในอดีตที่สหรัฐจะยิงนิวเคลียร์ใส่ดวงจันทร์ ในช่วงปี 1957 สหรัฐอเมริกาก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ทางการแข่งขันเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางอวกาศกับสหภาพโซเวียตอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเพราะในช่วงเวลานั้นไม่เพียงแต่โซเวียตจะสามารถปล่อยดาวเทียมสปุกนิกได้ก่อนเท่านั้น แต่พวกเขายังสามารถส่งสุนัขอย่างเจ้าไลกาขึ้นไปบนอวกาศก่อนที่สหรัฐจะสามารถส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นไปได้สำเร็จด้วยซ้ำ พวกเขาจึงมองหาหนทางที่จะกู้ชื่อเสียงด้านอวกาศของประเทศกลับมา และนี่คือช่วงเวลาสั้นๆที่สหรัฐให้กำเนิดโครงการลับสุดระห่ำอย่าง Project A119 ขึ้น มีเป้าหมายอยู่ที่การจุดชนวนระเบิดนิวเคลียร์บนดวงจันทร์ เพื่อการศึกษาผลกระทบของระเบิดนิวเคลียร์ต่อดวงดาว และศึกษาแสงจากแรงระเบิดเมื่อมองจากบนโลก อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าเป้าหมายที่แท้จริงที่สหรัฐอยากยิงนิวเคลียร์ใส่ดวงจันทร์นั้น คงจะไม่ใช่เพื่อการศึกษาอะไร แต่กลับกันมันเป็นเพราะพวกเขาอยากจะแสดงแสนยานุภาพเพื่อปลุกใจคน ในขณะที่อาศัยปฏิกิริยาหลังการระเบิด เพื่อป้องกันไม่ให้โซเวียตเดินทางลงจอดบนดวงจันทร์ได้ง่ายก็เท่านั้น แต่รัฐบาลสหรัฐเองก็ไม่ได้ออกมายอมรับว่ามีส่วนร่วมกับโครงการนี้แต่อย่างใด 2. ยาน Opportunity และรถสำรวจโรเวอร์บนดาวอังคาร รถสำรวจโรเวอร์คือรถสำรวจที่ NASA ส่งไปสำรวจพื้นผิวดาวอังคาร โดยมีภารกิจเสาะหาหลักฐานของน้ำ และติดกล้องเพื่อบันทึกภาพถ่ายพื้นผิวดาวอังคาร และส่งภาพของพื้นผิวดาวอังคารกลับมายังโลก นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จของมวลมนุษยชาติในยุคนั้น ซึ่งภาพที่ส่งมาจากดาวอังคารนั้นมีอยู่ถึง 217,000 ภาพ ที่ยานได้ส่งกลับมาตลอดทั้งภารกิจ และภาพที่นักวิทยาศาสตร์ได้เห็นทำเอาตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก เพราะพื้นผิวบนดาวอังคารคล้ายกับโลกของเราหลายแห่ง เช่นเกาะในประเทศแคนาดา และมีอีกหลายภาพที่มีความแปลก หรือคล้ายภาพถ่ายสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งก่อสร้างในดาวอังคาร และนี่คือภาพต่างๆที่คล้ายวัตถุปริศนา หรือสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร แต่นาซาก็ไม่ได้ออกมาอธิบาย หรือชี้แจงเกี่ยวกับภาพปริศนาใดๆทั้งสิ้น และนักวิเคราะห์ หรือนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเชื่อว่า นาซาพยายามปกปิดความลับเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั่นเอง 3. ดาวเทียมแบล็กไนท์ ดาวเทียมแบล็กไนท์เป็นดาวเทียมที่โคจรอยู่ใกล้กับวงโคจรขั้วโลก ถูกคาดการณ์โดยนักทฤษฎีสมคบคิดว่า เป็นดาวเทียมที่ถูกส่งมาจากสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเมื่อราว 13,000 ปีที่แล้ว นักวิจารณ์และสถาบันกระแสหลัก ได้เรียกข้อมูลดังกล่าวว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดเนื่องจากประกอบด้วย ข้อมูลที่ยังไม่ถูกเปิดเผยจำนวนมาก อย่างไรก็ตามในปีค.ศ. 1988 องค์การนาซ่าก็ได้ถ่ายภาพดาวเทียมดังกล่าวไว้ได้ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้ให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นวัตถุที่หลุดออกมาจากการปฏิบัติภารกิจหลักอวกาศมากกว่า หลักฐานเกี่ยวกับดาวเทียมดวงนี้มีขึ้นครั้งแรกในปี ค.ศ. 1899 เมื่อนิโคลา เทสลากำลังทำการทดลอง เขาก็ได้ยินสัญญาณวิทยุประหลาดจากนอกโลก และครั้งต่อมาในปี 1928 เมื่อนักวิทยุสมัครเล่น เยอร์เกน ฮันต์ได้ยินเสียงก้องประหลาดจากนอกโลก สื่อรายงานว่าสัญญาณวิทยุในปี 1899 และ 1928 นั้นยังคงเป็นปริศนา เนื่องจากขณะนั้นมนุษยชาติยังไม่มีดาวเทียมเป็นของตนเอง ต่อมาในปี ค.ศ. 1973 นักเขียนชาวสกอตได้วิเคราะห์สัญญาณวิทยุที่ตรวจรับได้โดยฮันและคนอื่นๆ และได้คาดการณ์ว่าดาวเทียมดังกล่าวน่าจะเป็นของมนุษย์ต่างดาว และมีอายุราว 13,000 ปีมาแล้ว เขายังอธิบายอีกว่าดาวเทียมดังกล่าวน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากระบบดาวเอปไซลอน ซึ่งอยู่ห่างจากโลก 203 ปีแสง อย่างไรก็ตาม นาซาได้ออกมาชี้แจงกรณีนี้ว่า ดาวเทียมแบล็กไนท์เป็นแค่ขยะอวกาศเท่านั้น 4. วัตถุลึกลับลอยได้ที่สถานีอวกาศนานาชาติ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2016 ที่ผ่านมา ได้มีการถ่ายทอดสดจากสถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งในขณะที่พวกเขาถ่ายทอดสดไปสักพัก ก็ได้ตัดภาพถ่ายทอดสดออกทันที ที่มีสิ่งลี้ลับบางอย่างปรากฏขึ้น จากในภาพจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ลอยอยู่ ซึ่งไม่ใช่ลักษณะของเศษหินหรืออุกกาบาตแน่นอน และในช่วงก่อนที่นาซาจะตัดภาพ ก็มีสัญญาณแทรกแปลกๆให้เห็นอีกด้วย เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผู้คนทั่วโลกต่างสงสัยว่าทีมนาซาเอง สมรู้ร่วมคิดที่จะปกปิดเรื่องการมีอยู่จริงของสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเอเลี่ยนหรือไม่ แต่เสียงจากทางฝั่งนาซาก็ออกมาโต้เถียงด้วยความมั่นใจว่า ในการถ่ายทอดนี้ใช้กล้องความละเอียดสูง 4 ตัว ซึ่งถูกตั้งโปรแกรมให้หมุนอัตโนมัติ เมื่อใดก็ตามที่สูญเสียสัญญาณ กล้องจะแสดงหน้าจอสีน้ำเงิน หรือไม่มีสัญญาณนั่นเอง อย่างไรก็ตามแต่เหล่าคนที่เชื่อเรื่อง UFO ต่างก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เช่นเดียวกับปี 2017 ที่พบเห็นวัตถุปริศนาที่ดูคล้ายๆกับยานประหลาดบางอย่าง ประชาชนคนธรรมดาอย่างเรา ต่างก็ต้องรอคอยการเปิดเผยและคำแถลงจากนาซาแต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น 5. เบื้องหลังเหตุการณ์ยาน Challenger ตก กระสวยอวกาศ Challenger เป็นกระสวยอวกาศลำที่ 2 ที่ใช้ปฏิบัติภารกิจในองค์การนาซาสร้างถัดจากกระสวยอวกาศโคลัมเบีย เริ่มปล่อยสู่อวกาศครั้งแรกในวันที่ 4 เมษายน 2526 และปฏิบัติภารกิจมาแล้วทั้งสิ้น 9 ครั้ง ก่อนที่จะมาประสบอุบัติเหตุกระสวยอวกาศระเบิดในวันที่ 28 มกราคม 2529 หลังจากที่ปล่อยกระสวยอวกาศสู่ท้องฟ้าได้เพียง 73 วินาทีเท่านั้น ทำให้ลูกเรือทั้ง 7 คนในยานเสียชีวิตทั้งหมด ยาน Challenger ได้รับเลือกให้ปฏิบัติภารกิจทั้ง 10 ครั้ง มีลูกเรือเดินทางกับยานแล้ว 60 คน รวมเวลาอยู่ในอวกาศเป็น 62.41 วัน มีระยะการเดินทางรวม 25,803,939 ไมล์ ซึ่งยานผ่านการใช้งานมานับ 10 ครั้ง แต่ทำไมครั้งนี้ถึงได้ระเบิดกันล่ะ คำชี้แจงจากทางนาซาบอกแต่เพียงว่าเป็นอุบัติเหตุ เป็นเหตุสุดวิสัย แต่ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรทั้งสิ้น และมีนักวิเคราะห์จากประเทศต่างๆ หรือแม้แต่ในสหรัฐเอง บอกว่านาซาปิดบังเรื่องที่ยานสร้างไม่ได้มาตรฐาน และปล่อยปละละเลยเรื่องความปลอดภัยนั่นเอง ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ และอย่าลืมดูคลิปถัดไปของเราด้วยนะครับ